อยู่ๆก็เจอแมลงที่เอาใบไม้มาทำเป็นตัวมันนะครับ มันคงอยากจะมาคารวะฤาษีก็เลยมาจับที่ฝ่าเท้า อย่างว่าเนาะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ไม่ได้เห็นนานแล้ว ส่วนมากต้นที่มันจับเนี่ยจะเป็นต้นกระแจะจันนะ หรือต้นธนาคาที่พม่าเขาเอาไปทานหน้าทาตัวให้ผิวสวยนะ ผิวพม่าไง อันนี้คนไทยเราไม่รู้จักทั้งๆที่มันเต็มอยู่ในป่านี่ เดี๋ยวใบเนี่ยมันจะจับแมงชนิดนี้มันจะเอาลำต้นของเอาใบของต้นกระแจะจันบ้างมาทำนี่ก็เลยกลายเป็นแมลงที่เอาต้นไม้มาทำยังอุดมสมบูรณ์นะครับ